บ่ได้เข้าป่า บ่ได้เข้าป่าสามมื้อเท่านั้นพี่น้อง เกิดอีกแล้วป้าดเห็ดนางรมพี่น้อง สั้นตัวละถ้าบ่ได้เข้าเนี่ยมันก็เกิดพี่น้องข่อยก็กิน กินจนว่า บ่อยากใส่คำว่าเปิดนะนะมันสิบ่เกิด <laughs> โอ้ยเจ้าจนใหญ่จนบานแล้วเนาะข่อยก็บ่เห็นแล้วเนาะบ่ได้ย่างมาเลาะ สามมื้อเท่านั้นแบบว่ายากคักหั้นนะพี่น้องยากเฮ็ดขายของออนไลน์หั้นนะพี่น้อง ปาด แบบมันต้องเรียนรู้หั้นนะเรียนรู้นำพ่อใหญ่หั้นนะก็เลยแบบ หลายๆสิ่งหลายอย่างเฮาก็โอ้ ถือว่าหลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะขึ้นเป็นกิม อันข่อยจะไปจังไดบ่ข่อยนั่งอันย่างอันย่างปลาอยู่บัดนี้ข่อยก็เลยเฮ้ ไปเบิ่งเห็ดกันนะว่ะ ไปเบิ่งเห็ดในป่ากันนะเฮาบ่ได้เข้าสามมื้อสุดแท้ออกซุมื้อพี่น้องเห็ดแต่แม่มันคือเป็นสัตว์ก็ดีดีล่ะบ่ได้ว่าบ่ดีดอก อืมพุ่นน่ะ เป็นกีมอยู่พุ่นน่ะ อะโธ่ พุ่นน่ะ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งทางพูนอีกเด้อบัดนี้ในป่า จักสิไปฮอดไสดอกมันค่ำแล้วพี่น้อง นั่งย่างปลาอยู่อันข้างข้างหัวนี่ ก็เลยแบบ เออ ไปหาเห็ดกันนะมันคือออกว่าขนาดมันหนาวหนาวนะข่อยก็เลยแบบโอ๊ย บ่มีดอกมั้งว่าซั่นเดาเอานะ แบบคิดว่า เออ เขาน่าจะบ่ทันได้มาดอกเฮ้ยมันมันมัน มันอันนั้นนะมันหนาวว่าซั่นเนาะแต่ว่าหน้าหนาวมันก็เกิดอยู่ดอกมันมีอยู่ต่อหนึ่งมันเกิดเดือนตุลาหนาวหนาวนั่นมันก็ยังเกิดเอ้ยอันนี้เห็ดอีหยังนอนี่ เป็นเฟี้ยขึ้นคืองามแท้อันก็สิทายเบิดล่ะเห็นอีหยังงามๆนะโอ้งามคักพุ่นน่ะอันนี้จักแม่นเห็ดอีหยังเด้อพุ่นน่ะว้ายงามเนาะพี่น้องเนาะ อืมก็สิทายให้เบิ่งเบิดนั่นล่ะอันใดก็เลยอืม พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ขาวออกลากไป ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในอีกกันบัดนี้ ไปเบิ่งหม่องมันเคยเกิดหั้นนะ จักสิไปฮอดเลิกซ้ำใดเด้อพี่น้องมันมืดแล้ว ข่อยบ่กล้าไปสุดอีหลีสุดอีหลีนั่นบ่กล้าไปดอกพี่น้องไผสิกล้าไปเนาะ ย่างอ้อมแอมอ้อมแอมเพราะเพราะเพราะส่องเอาไกลๆเอาหั่นนะบ่กล้าไปคักอุ้ย เจ้ากระรอก ฉันตกใจหมดเลยนะ ไอ้ไอ้นั่นอะไรโอ้นั่นอะไร ขาวๆนั่น เห็ดอีหยังน้อจากผากอยู่นั่น เห็ดอันนั้นมั้งเห็ดไอ้เขาเรียกอะไร เฮ้ยบ่แม่นเห็ดเฮากินได้ เห็ดอะไรเห็ดไอ้ โอ้ยบ่แม่นดอก อันนั้นจะเป็นเห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังก็เขาเรียกไอ้เหมือนเห็ดลิ้นจือลิ้นเจอนั่นเนาะ พุ่นน่ะเต็มคอนอยู่พุ่นน่ะ นั่นล่ะก็สิกลับไปเอาค้อนนั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิย่างย่างอ้อมไปทางพุ่นก่อนเด้ อย่างไปเบิ่งในเฮียนเอ้ยในในข้างในของกัน ย่างไปเบิ่งในป่ากันมัน บ่สุดกับบ่เป็นหยังดอกเฮามืดแล้ว ช่วงนี้ก็บ่อยากเข้าเมื่อคืน อันนั้น สัตว์ใหญ่มัน มันหอนอยู่เลาะนี่นะเมื่อคืน มันก็มาเรื่อยแล้วนะมันก็มาตีนเขาเนาะพี่น้องเนาะอันสัตว์อันนั้นน่ะ เฮาก็ย่านอยู่เด้ คอยขนคิงลูกหยาบหยาบแล้วแลนแล้วเมื่อคืนนี่ ออกมาน่ะให้อาหารไอ้ ออกมาให้อาหารแมวหั่นนะพี่น้องบัดนี้ คอยก็เลยได้ยินเสียงไอ้ เสียงมันฮ้องนั่นล่ะ โตไอ้นั่นล่ะแต่เข้าป่าเขาก็บ่อยากเอิ้นชื่อมันน่ะนะพี่น้อง เออ คอยก็ โอ๊ยอีหยังขาวๆนั่นเห็ดบ่ ในโตน่ะ คอยก็ฟ้าวแล่นโลดแล้ว อืม ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในก็ไป มันคือคำแต่ก็ย้านอยู่เด้นี่อันเป็นเสียวๆอยู่ ย่างว่านี่เป็นอัน <coughs> ใส่เสียงคมกันเด้ออืม ย่างมาผู้เดียวก็เป็นเนาะพุ่นน่ะ พ่อใหญ่บ่เคยพาบ่เคยย่างมานำข่อยดอกพี่น้องมีแต่ข่อยย่างมาผู้เดียว ข่อยก็สิถือมีดเอาดอก เออเฮ็ดอีหยังอะไรเป็นอัน เฮ็ดบ้านปู่ติแล้วพุ่นน่ะปู๊พุ่นน่ะสมๆพุ่นเต็มขอนอยู่เลยแม่นอีหยัง แต่บ้านข่อยก็เอิ้นอยู่หั่นแหล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีหยัง นั่นล่ะพุ่น มันหกข่อยเข้าบ่ได้ดอกอื้อ ก็สิเสิร์ชไอ้สายนี่ไปซื่อๆดอก สายกล่องไปมันอีหยังน้อขาวๆอยู่ก่อนพุ่น ใส่แว่นตาพร้อมได้เปิดเพอเวอร์เพอเวอร์มา อือ โอ้ยเบิ่นบ่ใส่ก็เลี้ยวบ่เห็นพี่น้องแว่นตาก็เลย ถ้าบ่ใส่ก็ตามัวข่อยเลี้ยวบ่เห็นตาบ่ดี อืม อืม เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ในป่า มาหอดเลาะนี่ เว้าอยู่ผู้เดียวกลางป่าแหล้วจะแม่นนกอิหยังฮ้องอันนั้น กอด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 อยู่พี่น้องกัดเขียวปวดๆจักแม่นนกหยัง จักแม่นนกหรือหยังน่ะกัดเขียวแบบเสียงดังคักๆนะ บ่ไปเด้อ มืดแล้ว สิหกโมงแลงแล้วพี่น้อง ค่อยๆกลับเมียกันเด้อ เป็นจังใดบุเดี๋ยวเมียกัน ปกติมันก็มืดอยู่แล้วล่ะว่าเลาะนี่มันบ่มีแดดอยู่แล้วล่ะนี่ ป่าเฮียนข่อยนี่เป็นตาอันนั้นอยู่เด้ เป็นตาเห็ดเกิดหลายชนิดอยู่หันบ่มีมีแต่เห็ดเผิงเอ้ยมีแต่เห็ดอัน นางรม ข่อยว่ามันน่าสิมีเห็ดเผิงเห็ดเผงเนาะจะว่าบ่ พี่น้องอืมจะถามผู้ใดได้เดียวเว้าผู้เดียวก็อยากหัวเจ้าของ อันมาอยู่ในดงอันฝรั่งหัวแดงผู้เดียวพอวออยู่เมื่อกี้นั้นก็ไปตะตะลิตนสัตว์เจ้าของได้พี่น้องเออ มาอยู่ผู้เดียวบ่ฮู้จักผู้ใด อยู่จังใด เพื่อนเขาเจ้าก็ซาวหาเพื่อน เพื่อนต่างรัฐต่างหยังข่อยก็บ่ได้หาผู้ใดแล้ว อยู่ตามยถากรรมผู้เดียวไปนี่ล่ะอืม อืม ไปบ่สุดดอกญาติ อืม โอ้ยเลาะนี่ก็ อืม มายามใดข่อยก็ไปบ่สุดจักเที่ยดอกข่อยย้านพี่น้อง มาซ้ำมา อืม โอ้ย ห้อยอันนั้นได้เหี่ยวห้อยยกจิกมึงแน่ จิกต้นไม้ ไปเสียดายเนาะพวกนายพี่น้องต้นไม้ใหญ่หลายหลายพุ่นนะ ลบศพเล็บเสียบอยู่พุ่นนะ จักเขาขายหม่องใดจักเขาเอาไปขายติดต่อผู้ใด พ่อใหญ่กะจาซื่อๆเออสิขายสิขายสิอัน สิสิแต่ว่าหันแกก็เฮ็ดงานเฮาก็เข้าใจอยู่แกยุ่งงานแกนะพี่น้อง เฮาสิไปเล่งเอาแบบว่าเฮาบ่ได้คนเฮ็ดงานก็สิเอาดังใจเฮาก็บ่ได้ลางเที่ยลางเที่ยบ่ได้ดังใจตะกี้เครียดอยู่เด้ บัดนี้ก็เลยเข้าใจโอ้ยคนเฮ็ดงานเขาก็เมื่อยพอแห้งเขาก็เครียดพอแห้งแล้วเนาะ เขายังสิมาแบบเออ เมียก็สั่งเอาสั่งเอาหั่นนะพี่น้องเออข่อยก็เลย ไม่กวนแกดีกว่ามัน บางครั้งเราก็ อะไรที่มันเกินไปแล้วก็จะเงียบปากไว้แมันบ่ล่ะ เออ นะ โอ้ย มืดแล้วก็ตาสว่างบ่เห็นหยัง อืม อืม